ครับเรามากันเลยครับ วันนี้เราจะมาถ่าย vlog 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 แนวตั้งในสัตว์โคตรเอดเลยเฮีย
เอ๊
ผิดแนวเฮ้ยหมุนหมุน
อ่ามือ
อยากเป็นสไปเดอร์แมนคงได้ควงแขนเป็นแฟนคนโต
แต่ก็ยูทูบเบอร์จริงๆเขาก็ทำเหมือนกันอย่างนี้ เดินครับต้องเดินนำหน้าสองสองเมตรมือนิ้วบัง
บัง
เฮ้ย เดี๋ยวเราจะเดินทางไปลงแรงนะครับผม เหนื่อย
แต่กล้องพิเศษ
เหนื่อยอ่ะ
โอ้ ว้าว
เฮ้ย ดูนั่นสิ ดูนั่นสิ
ต้นกล้า
ดูนั่นสิ โอ้แม่สาวน้อย
โอ้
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 เฮ้ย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 
ไอ้บรอส โอ้ดูนั่นสิ เลยมาถ่ายทำการเดินข้ามถนนกันนะครับ
ทำไม
ว้าวการเดินข้ามถนนนั้นสุดยอด
ซึ่งตอนนี้เราเราจะมีพื้นที่ลับนะครับ นี่ตามมาเลยเออพื้นที่ลับของสยามนะครับ เราเดินมาแล้ว
มาว่ะมาว่ะ
ซึ่งตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นพื้นที่ลับของสยามโดยแท้จริงครับ ซึ่งด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นประตูลับออกไปสู่อาคารสยามกิจนะครับผมไปดูนะครับ ผมได้ออกจากช่องทางประตูลับแล้วนะ
แล้วมันออกมาได้แล้วครับ อย่างที่บอกครับมันเป็นประตูลับนะครับผม
ต่อไปเราจะไปเท็กซัสกันนะ
ไม่ว่าห้องน้ำหญิง
เมื่อกี้ที่เราเข้าไปนั้นก็คือห้องน้ำหญิงนะครับพอดีผมให้แต่กล้องเรานะครับเปลี่ยนเพศนะครับ ตัดออกนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมต้องการที่จะไปเท็กซัสนะครับผมซึ่งเพราะฉะนั้นเราจะทำการ ใช้ทางลัดทางลัดไปนะครับในการที่นี่ครับคือทางลัดของเราครับ
เข้าเซเว่นนะ
อย่างแรกต้องให้ตากล้องไปอยู่ทางฝั่งนู้นก่อนนะครับผมเพราะว่านี่เป็นทางลัด นี่ครับสามสองหนึ่งครับเราจะไปโผล่เท็กซัสครับ
ตามมาครับตามมาทุกคนตามมาครับ
โอ้ตอนนี้นะครับพวกเขาได้วับเข้าไปแล้วนะครับ เราจะหาด้วยกันเขานะครับอู้ตอนนี้เรามาแล้วนะครับเราถึงจุดวาร์ปแล้วครับโอ้เขามาแล้ว
นี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่เท็กซัสนะครับ
ว้าวสุดยอดไปเลยโอ้โห โอ้สุดยอดโอ้โอ้ไม่เคยเห็นอะไรมาก่อนเลยอะ โลกแห่งความจริงเหรอ นี่ครับเราจะมาดูการสั่งเท็กซัสของสไตล์น้องคอตตอนนะครับ
เนี่ย มีไก่อะไรบ้างครับ ครับ อ๋อ งั้นงั้น งั้นขอไอติมด้วยนะครับ
น้ำกดโอ้
ผมโดน
มันมันแปะกล้อง
ไม่ได้แดกเลยลูก โอ้นี่นะครับเราเจอสิ่งแปลกปลอมนะครับ
นี้
นี่นะครับก็คือ
ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งขโมยกูเด็กทุกอย่าง
อันนี้มนุษย์สายพันธุ์ใหม่นะครับ
ขโมยกูเด็กทุกอย่าง
นี่นะครับ สัตว์ตัวนี้กินไก่ทอดกับน้ำเป๊ปซี่หรือโค้กก็ไม่รู้นะครับ เป็นอาหาร
กูจะไปรอ ลุงยิ่งไปแดก เค เอฟ ซี ดีกว่ากูไม่น่ามาที่นี่
ลองหน่อยครับลองหน่อย
เฮลโลกล้องหน่อยครับสัตว์
นี่ครับจะไปดูน้องข้าวกลับบ้านกันนะครับ ว้าวคุณกลับบ้านกับแม่เขาไปแล้วนะครับ แม่เป็นสุดที่รักของเขาอู้